สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ อ้าว พอดีมาเจอ
ขึ้นทิศตะวันตก
ช่างมาใหม่บ่นี่ มาสมัครงานใหม่บ่
มาใหม่ เพิ่นเร่งงาน เพิ่นมาช่วยแน่
เพิ่นขอร้องบ่
ข้าวก็ยังบ่แล้ว
เออ ข้าวก็ยังบ่แล้ว
โอ้ย ลงนึงอยู่โคราช
ฮะ
อยู่ท่าแขกยังบ่ได้ไปเกี่ยว
อยู่ท่าแขกพู้น
ลงนึงอยู่หลังจันทร์แล้วแล้ว
อ๋อ พอแล้วบ่ครับนี่ ก่อตัวนี้นะ
พอแล้ว ส่ำนี้ละ ส่ำนี้
ส่ำนี้แม่นบ่ เออ คือช่างอยู่เนาะ ก่อเนาะ คือ มื้อนี้ต้องแล้วแม่นบ่ อันห้าก้อนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มื้อนี้ต้องแล้วเนาะ
แล้วครับ แล้ว
อันซุมเก่าเขาจักเฮ็ดหยังได้ เฮ็ดโตนซ้ายโตนขวา เฮ็ด
แม่นบ่
ได้บ่แล้วจักอัน
นั่นน้ำคนน้อยหลาย เร่งก็เร่งอยู่ มันก็เลยเฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดพอให้มันหมดมื้อหมดเว็นก็เมือ
มันสิคาคอเจ้าของแล้วบัดนี้ฮะ
นี่ว่า คาเทิงได้บ่
เอ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่าน 25,000 เป็นยังไง
สบายดีครับ
สบายดีเนาะ อารมณ์ดีนะช่วงนี้เนาะ
ครับ
อันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แม่นบ่
ครับ
เฮ็ดหยังครับนี่
เก็บสีครับ
เก็บสี
ครับ
สีมันตกบ่คือเก็บ
อ๋อ มันด่างมันหยังครับ มันรอยเชื่อม
อันแปรงนี่เอามาใส่ครับ แปรงนี่
ซื้อมาครับ
แม่นบ่ครับ
เอามาจากร้านทางมา ซื้อมา
ใหญ่กว่านี้แล้วบ่มีขายแม่นบ่
มันใหญ่ มันเข้าบ่ได้เด้อครับ มันขับ ฮูน้อยฮูใหญ่เด้
อ๋อ ครับ ครับ
ไปผัดจูรูอยู่เด้
เออ อันดำๆนะบ่ได้ทาบ่ครับ
ทาครับ ทาไปเรื่อยๆ
อ๋อ ทาไปเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อ แบบนี้เนาะ ลบๆๆ แบบนี้เนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วเหรอบ่ครับ
เกี่ยวแล้วครับ
อ๋อ
ป้ามาสอนสังสีเลย
ฮะ
ป้ามาสอนสังสี
เออ
เอาอีกกลับคืนหน่อยแม่
มันบ่ได้เว้าสอนไหน ผมถามมันซื่อๆ ได้ว่าบ่ได้ทาบ่ครับ แค่นั้นแล้ว
เก็บ
คำเพิ่นเว้าบ่ได้ทา ก็ผมก็สิเว้าทาดีกว่าครับ
ทาเล่นเนาะ
ช่างสีทำสวย
ทำสีทำสวย ช่างเชื่อมทำเลย
ช่างเชื่อมหัวควย
อ้าว เฮ้ย อย่าไปเว้าอย่างนั้น
แต่ช่างสีทำสวย
ช่างเชื่อมกับช่างสีอันเดียวกันแม่นบ่ ช่างสีทำสวย อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ทาแต่ฮอยเชื่อมบ่ครับ
ทาแต่รอยเชื่อม
อันตัวดำๆนะมันเป็นหยังแม่นบ่ อ๋อ ครับ
ช่างไม้เต็กแล้ว ช่างไม้
ทางอันนี้ก็แผงใหม่นะบ่ครับ ก่อเขามันแล้วแน่ ผมเห็น 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วเบิดนี่
โอ้ เขาบ่ได้มา บ่ได้
บ่
มาเวียกเขาหลาย ช่วงเลือกตั้ง
แม่นบ่
เขาก็ดี
เพิ่นเป็นอันนั้นเนาะ
กรรมการ
กกต. กกต. ก็ไปทาง โอ้ เขาจะไล่เดียวอยู่มื้อเช้านี่ก็ได้ ค่อยรถน้องปานอึ้ง
กกน.
บ่แล้วดอกอาทิตย์นี้เว้าเดียวฮะ
ร้องกันอยู่บ่ มีบ่ เรื่องร้องเรียนอยู่บ่
บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้
ร้องเรียนกัน
ปล่อยเขาไปตาม มานี่ก็นี่เตรียมไว้ยิงแผ่นนะครับ สำหรับช่าง จะราคา
ช่างเดี่ยวไม่มาทำอะไรครับช่างเดี่ยว
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเดินของครับ มาส่งของคุณหนูนาครับ ครับ
อ๋อ
ทำไมคุณอยู่คนเดียวเหงาใช่ไหม เห็นผมมาก็เลยกระดี้กระด้าใช่ไหม
ครับผม
เขาไม่คุยกับคุณเหรอ พวกเนี้ย
อันนี้เขาไม่
เอาไม้แหย่ดากดูนะ
<laughs>
เอาไม้แหย่ดากเขา เขาจะร้องเออ แล้วเขาก็จะคุยด้วยเลย
อ๋อ
นะครับ อันนี้ช่างมาจากสะหวันนะเขต เนี่ย ท้าวคำจา
ลมเย็นเนาะ
ลมมันเย็น
ก็ลมมันเย็น
ก็ลมมันเย็นนะครับ มานะครับ ท้าวคำจาก็เก็บงานนะครับ เก็บรายละเอียด ยิงแผ่นเมื่อไหร่นี่ครับ มื้อนี้บ่ โอ้ เนาะ เอา ได้การ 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 ท้าวคำกิวก็มา โอ้ย ท้าวคารมก็อยู่ ท้าวอัสดงก็มาอีกครับ ครบหน้าครบตา อันเพิ่นไปนำเอา เพิ่นเว้าแนวใดครับ
เว้าแล้วไปมื้อนี้บ่
ครับ
ช่วยแหน่ ว่าบ่มีเล่นพุ่นเล่นพี่เมื่อย
ได้ไห้ได้ฮ้องอยู่บ่ มันเป็นจั่งใด บ่ มันบ่ เว้าธรรมดาเนาะ ได้เอารถไปรับเอาบ่ เขาว่าบ่ โพดเสเนาะ ไปแหน่ ไปแหน่บ่ ตอนแลงสิมาขนข้าวซอยดอกบ่ บ่แล้วก็ได้
เพิ่นก็ยากของเพิ่นนะ
อ๋อ ได้ท่าน กกต. เข้าเป้าอยู่บ่ งวดนี้
เข้าเป้าอยู่ เข้าเป้าอยู่
เข้าเป้าอยู่แม่นบ่
เขาอยากให้เลือกใหม่อยู่นะก็เห็นอันนี้ดูๆ
ฮะ
ก็ใครอยู่ได้
โอ้ย
ใครอยู่ บ่ต้องทำงานก็ได้
โอ้ย
แต่เลือกเอา อบต. อย่างเดียวนะ
3 เดือนจะเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ย ห่าแดกดากคนเอ้ย พุ่นทางเทิงแฮงยิ้มอยู่พุ่น 25,000 ไม่กล้าสักเบอร์ อ๋อ เอา เอา มีเรื่องละ เอา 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 โอ้ เราเจอจระเข้ โอ้ บ่แม่นเนาะ จิ้งจก ไปได้ ไปได้ มึงนิ่งน้ำ แล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ เด็กไม่ไปโรงเรียน
ใช้เจ้าอุปกรณ์เจ้านี่บ่
นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่
มาทำอะไรนี่ โอ้ อุปกรณ์เจ้านี่
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไอ้ตัวเล็กนะครับ
นี่ครับ น่าปิ้งไหม
ฮะ น่าปิ้งเหรอ
นี่ครับ มาส่งนี่
ในบ้าน
แล้วก็จะไปวัดกุลบุญนะครับ ไอเดีย ไอเดียบ่ไปกับลุงบ่ วัดกุลบุญ
หนาวนะครับ ไอเดียหนาวไหมลูก หนาวเนาะ
โดดน้ำสิไอเดีย
โอ้โห แข้งขาแตกเลย
ถ้าหนาวก็โดดน้ำนะไอเดียนะ ช่างพงก็ไม่รู้อะไรมา มาน้องมาแนง
มาน้องมาแนงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องดู สถานการณ์ในตอนนี้เนาะ ช่างเดี่ยวไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะครับ
ไม่รู้ ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองอยู่ครับ
ยังไม่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองมาทำอะไร
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นะครับ
ผมก็เบื่อตัวเองอยู่ เดี๋ยวผมจะไป
บริษัทเที่ยงธรรมนะครับ
เที่ยงธรรมอยู่นู่นครับ
โอ้ เที่ยงธรรมอยู่นู่นเหรอ
ครับ ผมบ่ายๆ ทำครับ
บ่ายทำเนาะ
ครับผม บ่ายๆ ผมทำแน่นอนครับ
โอเคนะครับ
ครับ ก็มาเยี่ยมเยียนบริษัทเที่ยงธรรมนะครับ มื้อนี้มาจักโมงก็มื้อนี้นะ เกือบเที่ยงอีกแล้วครับท่าน เอาฮะ มันสมสโลแกนเนาะ มันคือสิปรับบ่ได้แล้วล่ะแม่นบ่ เว้าแนวใดก็ยังคือเก่าแม่นบ่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ให้ตะคำตัวหลังนี่ละ